ถ้ารู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคือฉันที่ฉันต้องการต้องการ
นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการต้องการ
เขาเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วแหละเออเพลงนี้เขาอยากจะบอกอ่ะเชื่อป่ะเขาเป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเทยสตอรี่ Channel อย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะ3คนเช่นเคยนะคะ เพื่อนนุ่นแล้วก็เพื่อนซันนะคะ ซึ่งวันนี้เพื่อนมายไม่ว่างนะคะ แล้วก็จะเป็นการ reaction 3 คนนั่นเอง ซึ่ง ตัวอย่าง Official Trailer นะคะของแปลรักฉันด้วยใจเธอ Part2 นะคะ ได้ปล่อยออกมาเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็เลยทำการ reaction นะคะ เพื่อตามทันนิดนึงเผื่อแฟนคลับเทยสตอรี่อยากดูเผื่อแบบ จะไม่อยากลง late อะเนาะอ่ะไม่มีอะไรพูดเลยเหรอ ไม่มีอะไรพูดเลยเหรอ
อ่าฮะ
เธอไม่พูดอะไรกันเลยเหรอ
พูดอะไรดีอ่ะ
พีพีบิวกิ้นไง part 2คิดว่ามันจะเป็นยังไง ความรักหลัง หลังวัยมัธยม
คิดว่ามันเป็นความรักหลังในช่วงแบบมหาลัยอ่ะ
หรือเปล่า
เดาไม่ได้ว่ามันจะเศร้า
มันเดาไม่ได้
ว่ามันยัง
ไว้ใจนาดาวไม่ได้ อีดอกพูดง่ายๆนาดาวมีอะไรแบบ พลิกตลอด อ่ะเราไปเริ่มดู Official Trailer ดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บรรยายความรู้สึกสำหรับ episode นี้ของพวกเราด้วยเนาะว่าต้องการให้เราปรับปรุงอะไร
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊ง
เออ ต้องการให้เราปรับปรุงอะไรก็บอกมาได้นะคะ หรือว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนซูมเรานะคะ ก็สนับสนุนมาได้นะคะ
มึงว่า ตอนเราไปอยู่ที่นั่นน่ะ มันจะเป็นยังไง
อุ้ยดอกถอดเสื้อขนาดนี้เลยเหรอตอนแล้ว
ว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
ผมอยากเป็นนักแสดงครับ
นี่แหละคืออะไรที่ฉัน
จะทำเบื้องหน้าต้องรู้เบื้องหลังก่อนเปล่า
อุ้ยพี่โอ
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
โอก็เล่นไม่ได้
วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครให้เรา
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนาน
เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะ กูจะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้ มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
เราสองคน
เราสองคนนะ กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
เอออย่างนี้สิต้องอย่างนี้ อีดอกนาดาวภาพสวยตลอดนะ
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะ กูอยากย้ายภาคอะ
อ้าว
กูว่ามีดราม่า
อ้าวเฮ้ย
กูว่าเขาไปเรียนบริหารหรือเปล่าเขาต้องกลับไปบริหาร
ความฝันของมึงอะ คือการได้ทำละครนะเว้ย
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยเหรอ มึงดูเหงาอ่ะ
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์
ว่า part นี้มีชะนีอีกแล้ว
ทั้งสองคน
กูว่า
เคยมีแฟนใช่ไหม
โอต้องคู่กับบิวกิ้นแบบเป็นตัวแบบไอเนี้ย
เฮ้ยพี่พี
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ
กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้ววะ
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วกู
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
มีสมาธิหน่อย
กูว่ามีมือที่สาม
ลืมโอเอ๋วไปซะ
กลัวพี่โอเป็นมือที่สาม
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะ
ได้จริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ย มึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
กับโอ้เอ๋วอะดูแลกันให้ดีๆนะลูก
โอ้ย
เข้าใจ
มึงรักกูปะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
อะไรนะ
27 พฤษภา
อะไรนะแล้วเขาไม่ใช่คนเดิมเหมือนวันแรกที่เรารัก
เราสองคน
ความรักของเรามันไม่เหมือนครั้งแรกที่เราเจอกันแล้วนะ
กันแล้วนะ อุ้ยแรงอ่ะ
อุ้ยเจ็บว่ะ
เรื่องได้แบบเนี้ย
ทุกคน Official Trailer นะคะ เดี๋ยวเราพูดในมุมแบบสรุปที่เรารู้จัก Trailer นะ นี่คิดว่าน่าจะเป็น part ที่มันเล่าไปในช่วงที่แบบว่าหลังจากจบมัธยมใช่ป่ะทุกคน แล้วทีนี้มันจะเศร้าด้วยการที่แบบมือมีมือที่สามความห่างไกลความแบบต้องแบบแยกกันออกไปอะ ความห่างไกลมันทำให้ใจคนเปลี่ยนได้นะจริงๆ ความที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ อ่ะไม่มีอะไรจะเสริมกูเลยเหรอ
ส่วนเนี่ย โอเคมานี่ก็จะต่อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือเนี่ยคิดว่าหนู part สองมันจะเริ่มมาเหมือนแบบว่าทั้งสองคนอะปรับความเข้าใจกันแล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าเรียนคนละมออะไม่ได้เจอกันบ่อยใช่ไหม่
อืม ใช
แบบ
feel เด็กมหาลัยอ่ะเนาะ
ยิ่งห่างไป เออเมืองแบบรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะเข้าใจป่ะ
เออนะเข้าใจ
เออใช่ใช
เออแบบพอยิ่งห่างไปแบบแต่ละคนก็มีงานที่ต้องทำใช่ไหมทุกอย่างก็แบบโฟกัสกับงานของตัวเองจนทำให้แบบ
่
ไม่ได้โฟกัสกับเรื่องแฟนเรื่องความรักอะไรขนาดเนี้ย
มือที่สำคัญมันมีคนอีกมือที่สามเข้ามา
ใช่มันมีคนแบบเยอะอะแล้วก็แบบอยู่ใน part ตรงนั้นอะช่วงชีวิตมหาลัยคือแบบพอมันโตขึ้นทุกคนก็ไม่ได้โฟกัสอยู่แค่ความรักอย่างเดียวอะเขาโฟกัสกับทุกแบบเขาเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องโฟกัสกับเรียนกับงานที่เราจะทำอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
อุ้ยไม่รู้ว่าจะโดนแกล้งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันเอง
เออ กูว่าน่าจะโดนที่โดนแกงก็น่าจะเป็นเราที่จะโดนนาดาวแกง รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วกูอีดอกฝันสลายเลยปะล่ะกูรู้ว่า
เราโดน
เออ
มันต้องแบบความรักหวานๆป่ะ
คือแบบปล่อยเพลงมาแบบ
EP part 2อ่ะ
หวานหวาน อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ความอีดราม่า
teaser ไม่หวานเลยอ่ะ
อีดอก part 1ก็ดราม่าหนักแล้วนะ
ที่เจอแบบ
part 2นี่จะหนักกว่าเดิมนะฉันว่า
เออ
เรามาเลือกซีนที่ชอบกันดีกว่า
แล้วเขาได้รักกันไหมอะตอนจบอะ
แต่
เศร้าอะ
แบบดีนะที่ว่าหมาม่าเข้าใจอ่ะอันนี้แบบ
เออเออ
เออใช่
ยอมแบบนับถือมากด้วยความที่เขาเป็นลูกคนจีนอ่ะเนาะก็ต้องแบบ
ใช่ใช่ลูกคนจีนจะรับแบบเรื่องแบบนี้ยากมาก
เข้าใจเขานิดนึงกว่าที่เขาจะยอมรับอันนี้ได้อ่ะ
จริงแล้วเป็นลูกผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาจะรับเรื่อง
เออ
ความหวังของพ่อแม่
นี้ยากมากเพราะว่ามันเขาต้องการแบบคนสืบสกุลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคนจีนใช่ปะ
ใช่
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ใช่ใช่ ก็เรามาเลือกซีนที่ชอบกันดีกว่านี่ชอบซีนที่เป็นฉากตอนที่สระผมให้กันบนอ่างอ่ะ เออเออมันรู้สึกว่าไม่ได้ชอบตรงแบบความหมายอะไรนะชอบตรงแบบได้ถอดเขาผู้ชายถอดเสื้อ
อืม
<laughs> อีโดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชอบแบบความที่แบบเขาดูแลกันมันดูแบบมันอาจจะสื่อหลายๆอย่างเหมือนการดูแลกันปรับความเข้าใจกันหรือว่าเขาคุยกันเรื่องความรักของสองเราอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่
โอเค
อ่ะต่อเลยค่ะจะเลือกซีนอะไร
อืม ใครก่อนกูก่อนละกัน
อ่า
กูปิดอีกแล้ว
<laughs> นี่ชอบฉากหนึ่ง <laughs> ตรงมึงแย่งอ่ะ โดอะไรนะกูชอบฉากหนึ่งที่มันเป็นห้องเหมือนห้องที่เขา
ห้อง meeting อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตีแบบอะไรซ้อมการแสดงอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วแบบ แล้วที่ใครนะแบบเขากำลังยืนเข้าคู่กับคู่เขาอ่ะ
เออ
แล้วแบบที่ข้างหลังเขาก็บีว่าแบบเออเนี่ยให้นึกถึงแบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะแบบความทรงจำแต่ก่อนหรือเปล่าแบบความรักแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
นะ
รู้สึกว่าแบบ เออมึงเข้าใจป่ะแบบความทรงจำเขาคิดถึงคนนั้นแต่คนตรงหน้าเขาไม่ใช่คนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นี่ชอบตรงนี้
อุ้ย จุกนะ อ่ะอีนู้นจ้าคนสุดท้าย
จริง
นี่ชอบฉากที่อยู่บนเตียงอ่ะที่แบบนอนนอนอยู่บนแขนแล้วแบบ
แล้วก็กัน
อืม
เออแล้วแบบ
เออยีดอกก็ดีนะฉากนั้นอะ
เตะแบบ จูบหน้าผากโอ้เอ๋วอ่ะมันดูอบอุ่นมันดูแบบละมุนยังไงไม่รู้อ่ะคือแบบเออนั่นแหละอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอบอุ่นอะละมุนอะไรดี
ฉากนี้ฆ่านะฆ่า ฉากนี้ฆ่าหมดเลย
เออ
อ่ะสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะทุกคน
เอง
part 2นะคะตัวอย่าง Official Trailer นะคะเราก็ได้ reaction ไปแล้วคือ เราต้องไปรอลุ้นกันดีกว่าวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ 2 ทุ่มตรงทาง LINETV นะคะก็ไปลุ้นกันว่าเรื่องราวของบิวกิ้นและพีพีอาโอเอลอะไรนะ <laughs> ก็เลย
เอ๋วโอเอ๋ว
จะเป็นยังไงนะคะเรื่องราวของพวกเขา2คนอย่าลืมไปดูกันนะคะ
โอเอ๋ว
27 นี้หรือว่ารอ reaction จาก เทยสตอรี่ นะคะก็รอกันเข้ามานะคะหรือว่าถ้าใครไม่อยากพลาดการ reaction ของเราก็กด subscribe ไว้แล้วกันเนาะอ่ะวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเธอรู้อย่างนี้
บ๊ายบาย
กูหมดความฝันเลยอีดอกที่แบบ เว้ยต้องเตรียมทิชชู่เลยค่ะ
อะไร
part 2มึงเตรียมซื้อทิชชู่รอเลย
เตรียมทิชชู่เลย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณตา